เอาละครับ เอาไปไหนคิว ไป เอาเดินก่อนไปเอา วันนี้คิวจะมาไหนครับ เอามันฝืดจัง อ้าวไหนกระต่ายโอ้เจ้ากระต่าย มาแล้ว เจ้ากระต่ายจะไปไหนนี่เจ้ากระต่าย ฮะ ต่ายจะไปไหน เจ้ากระต่ายกินอะไรเจ้ากระต่าย เจ้ากระต่ายจะทำอะไร อ้าวหนีหมดแล้วอ้าวทำอะไรเนี่ย เจ้าทำอะไร ฮะ โอ้ย เจ้ากระต่ายกินอะไรเอ่ย อร่อยไหมนี่ เจ้ามากินอะไรเนี่ย อย่ากินสายกล้องข้าสิ เจ้าทำอะไรกับเจ้ากระต่าย ฮะ เจ้ามองข้าทำไมเนี่ย ฮะ แม่เจ้าก็มาแล้วเนี่ย ไหนน้องเจ้าอยู่ไหนหมดแล้ว แม่จะอยู่ไหนอยู่คนเดียวก็อยู่ จะไปไหน ไปแล้ว เจ้าสนุกไหมเนี่ยพวกเจ้าอยู่กันตั้งหลายตัวเนี่ย กินกันใหญ่เลย ข้าไม่มีอะไรให้กินเจ้าจะมากินข้า เออเฮ้อ เพียบเลยเอาไปเปิดให้น้องไหม เอาเข้ามาเร็วๆกระต่ายมันจะออก
มันไม่ออกหรอก
เข้ามาปิดไว้ เจ้าจะไปไหนเนี่ย ฮะ ท่านโมท่านจะไปไหน ดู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 มันจะมาหากล้อง จ๊ะเอ
มันก็กินโทรศัพท์
นะลุกขึ้น
เฮ้ย เขากล้าไหม เขาไม่กล้า
โอ้โห อยู่ข้างในก็ตั้งเยอะ
ชนะ
โอ้โห
น้องชนะไป 2 รอบแล้วครั้งหนึ่งน่ะน้องเป็นโปร
อยู่ในกรงก็มีอีกตั้งหลายตัว
แต่ว่าครั้งนี้น่ะน้องโมตายเอ้ยเพื่อนอย่า
เป็นโปรวับได้
ไม่น้องโม น่ะเป็นโปรน้องเป็น โปรยังไง อ๋อก็น้องโมยิงไง
กินกันใหญ่เลย
ไม่
กลัวโม
โมอย่าวิ่งเลยน้องโมยิงหลายนัด ตายเลย
เอามา
ว้าอุ้มน้องโมขึ้นหน่อยบันไดก็มี
ก็เดินขึ้นบันไดไงบันไดก็มีฝั่งนู้นนะ
ไม่บันไดมัน นี่
โอ้ยขี้ก็เหยียบเลยใส่รองเท้ามาอยู่
แต่นั่น
กระต่ายกับเต่าด็อกเด็กด็อกเด็ก
ตายได้
เยอะเลยโอ้โหขุดโพรงอยู่ด้วยโอ้โหโอ้โห
ใส่รองเท้าลงไปเลย ใส่รองเท้าลงไป
กระต่ายนโมกระต่ายนโมมีกี่ตัวเนี่ย
ปิดตัว
10 ตัว กินใหญ่ กินกันใหญ่เลย
โจนาฟาโบ ก็อย่าขึ้นมา
โอ้มีแม่มันด้วยเหรออยู่ในกรงนะ
เอาหญ้าไปกิน นโมกลับแล้ว
เจ้ากระต่าย กินไหม กินหญ้าไหม